กูเห็นงานศพอันนี้มนต์คู่ งานทำบุญปกตินิมนต์ขี้ มึงจำอะไรผิดพลาดปะเนี่ย งานบุญคือ9อ่ะมันเลขคู่เหรอ งานศพมัน4นี่แหละขี้เหรอ กูว่ามึงจำสลับกันละมั้งเนี่ย